โดยไหวพริบและกลโกงก็ทำให้แฟรงค์ อบาเนลมีเงินหลายล้านดอลลาร์นะคะ แต่ด้วยวิธีการได้เงินมาอย่างผิดกฎหมายก็ทำให้เขาถูกนักสืบตามจับ หวังนำตัวมาดำเนินคดี ไปติดตามภารกิจไล่ล่าที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม สร้างจากเรื่องจริงของนักต้มตุ๋นระดับโลกใน Catch Me If You Can จับให้ได้ถ้านายแน่จริงทางไทยเธียเตอร์ค่ะ
Fly with me, let's fly, let's fly away. If you can.
เปี่ยมเสน่ห์ในชุดนักบินที่รายล้อมด้วยแอร์โฮสเตสสาวสวย จริงจังกับการรักษาคนไข้แบบมืออาชีพ ว่าความอย่างขึงขังในชั้นศาล หากความจริงแฟรงค์ อบาเนลกลับเป็นเพียงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่ใช้ไหวพริบปฏิภาณในทางที่ผิด หลอกลวงผู้คนและปลอมเช็คโกงเงินไปหลายล้านดอลลาร์ จนเจ้าหน้าที่ FBI มากความสามารถคาร์ล แฮนเรตตี้ต้องตามไล่ล่านักต้มตุ๋นรุ่นเยาว์ให้มารับโทษที่ก่อไว้
Excuse me?
Catch Me If You Can นำ เรื่องราวจากหนังสือกึ่งอัตชีวประวัติของยอดนักต้มตุ๋นแฟรงค์
I'm John Modica.
วิลเลียม อบาเนล จูเนียร์มาสร้างสรรค์เป็นภาพยนตร์ โดยผู้กำกับมือรางวัลสตีเวน สปิลเบิร์ก ถ่ายทอดเส้นทางอาชญากรรมของเด็กหนุ่มบ้านแตก ที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง
หนังสปิลเบิร์กเป็นหนังที่ มีประเด็นหนึ่งที่อยู่ในหนังของสปิลเบิร์กทุกเรื่องเลยก็คือเด็กที่โดนทอดทิ้ง และประเด็นเรื่อง Catch Me If You Can เป็นประเด็นที่พูดถึงเรื่อง ความล้มเหลวของสถาบันครอบครัว คือจริงๆแล้วสิ่งที่ตัวเอกของเรื่องทำอะไรต่อมีอะไรในการฉ้อโกงเช็คหรือเขียนเช็คปลอมเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเพื่อเรียกร้องความสนใจจาก เพื่อเรียกร้องให้พ่อแม่กลับมาอยู่ด้วยกัน ซึ่งทีนี้ผมรู้สึกว่าเป็นแก่นเรื่องหลักในหนังของสปิลเบิร์กทุกเรื่อง
ร่วมประชันไหวพริบในภารกิจไล่ล่านักต้มตุ๋นอัจฉริยะ พร้อมเอาใจช่วยเด็กหนุ่มผู้หลงผิดให้ค้นพบเส้นทางชีวิตที่ดีกว่า ใน Catch Me If You Can จับให้ได้ทันนายแน่จริง ทางไทยเธียเตอร์ 22 นาฬิกาคืนนี้ทางไทย PBS
ในตอนแรกนะคะแฟรงค์ อาบาเนลตัวจริงเนี่ยก็ไม่ได้เห็นด้วยเท่าไหร่ค่ะกับการนำชีวิตของเขามาสร้างเป็นภาพยนตร์ แต่พอทราบว่าเป็นฝีมือของสตีเวน สปิลเบิร์กนะคะก็เชื่อใจแล้วก็วางใจค่ะ แล้วก็มาร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ คุณวราวิทย์คุณวรรณวิสาคะ